ทริปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
เนาะ ทริปญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
ค่ะ
สองครอบครัวชิว
หวานหวาน
อากาศดีมาก
ๆหวานดีด้วยไหม
อากาศดีจริงๆค่ะแบบก็หนีร้อนไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง
มีร้อนไป
ใครใครเป็นคนชวนคะ
ไป
จริงๆก็คุยกันนะคะ
เออ
กับทุกคนด้วยเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาแม่ก็ยังไม่ได้แบบ
ไม่ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเลยก็เลยอยากพาแม่บินไปเที่ยวใกล้ๆซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นัดสองบ้านไปเลยนะคะพร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะก็ล็อกคิวเลยเพราะว่าแม่ทั้งสองก็คืออยากไปน้องสาวพี่โน่น้องสาวหนูก็อยากไปอะไรเงี้ยก็ล็อกไปเลยค่ะ
พี่โน entertain ยังไงบ้างคะมีสองบ้านอย่างนี้
entertain
support เลย
ทุกคน entertain กัน <laughs> ก็ entertain enjoy เต็มที่ค่ะ มีความสุขมาก
เออ
พี่โน่ป่าเลยไหมคะงานนี้ เป็นป่าโน่เลยไหม่คะ
ไม เราก็ช่วยกัน เราก็อยากดูแลครอบครัวเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาส แอบออกไปสวีทสองคนบ้างไหม
ไม่ <laughs> ไม่นะคะ
ก็ไม่มี แบบ เออคิดนานนะ
เรากำลังคิดว่ามีไหมเหมือนแบบ
มีก็เดินข้ามถนนก็สวีทแล้ว
อ๋อแต่ก็อยู่กับทุกคนด้วย
เออ
เออก็อยู่ที่ไหนก็สวีทกันได้แหละเนาะ
เออ
<laughs> อ๋อก็ happy ทุกที่ค่ะ
เออกี่วันนะคะลุง
คือมันกลัวหลงมันกลัวหลงหรือยังไงคะต้องเดินจับ
ก็กลัวกลัวแม่หลงด้วย
อ่า
ก็ต้องดูแลแม่
แต่หนูจับพี่โน่แล้วไม่ได้จับแม่
อ๋อก็เราเดินนำให้แม่เห็นเรา
อ่าให้เดินตามเรา
ใช
ด้วยการเราเกาะพี่โน่
่ ก็เดินไปด้วยกันเพราะเราเป็นผู้นำครอบครัวไงคะ
อ่า แล้วให้แม่แม่เดินตาม
แม่ก็กลัวมาอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ <laughs>
แฟนๆแชร์ภาพหวานจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
มาแล้ว
มา
ค่ะ
โชว์มาแล้ว
มาได้เลยก่อน
มาแล้ว
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะก็แต่ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุขก็ดีค่ะ
เออรอบนี้ไปกี่วันนะลูกทริปนี้
7 ถึง 8 วันนะคะ ประมาณนั้น
เออ
เต็มอิ่มมากค่ะ แบบพร้อมกลับมาลุยงานมาก
เป็นทริปแบบเน้นเที่ยวธรรมชาติหรือกินหรือช้อปปิ้งหรือยังไงฮะ
มันเป็นของมันทุกปีอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วตอนที่ตอน
ก็จริงๆญี่ปุ่นได้หลายอย่างนะคะก็ไปวัดด้วยพาแม่ไปเดินเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยกินกินเยอะมากค่ะกินเยอะมากแบบ
เออ เออ
enjoy ทุกคนมีความสุขมาก
ถือว่าเป็นทริปสบายๆใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เวลาไปไหนกับพี่โน่ก็จะเหมือนทริปลำบากนิดนึง
ทรหด
เออที่เราเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาพาไปทำโน่นทำนี่เก็บขยงเก็บขยะว่ายน้ำ
ไม่อันนั้นมันคือแบบไปช่วยโครงการไงแต่ถ้าไปเที่ยวก็จริงๆไม่ได้เที่ยวด้วยกันแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกันนะที่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มี
ก็ เออนานมากค่ะ
ตั้งแต่ก่อนโควิดใช่ไหม
ค่ะน่าจะก่อนนู้นอีกอ่ะเพราะ
แฟนคลับก็เลย
ค่ะ
ชิดแบบว่าจิ้นกันหนักเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ด้วย
มีเรื่อง
<laughs>
ด้วยความที่มันตัวติดกันตลอดทริปหรือเปล่าคะณิชาแฟนๆถึงแบบว่าจับ
ใช่จริงๆก็ติดกันทั้งครอบครัวตลอดทริปค่ะเพราะว่าแม่พี่โน่ด้วยก็เราก็ต้องดูแลด้วยพาขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็สงสารแม่เพราะว่าก็เป็นทริปแบบอยากไปไหนก็ขึ้นรถไฟกันเราก็ต้องดูแลแม่ๆด้วย
เอ อ กลัวโตโน่หายหรือเปล่าคะหรือยังไงเขาชอบหลงหรือเปล่าหรือยังไง
กลัวแม่ๆค่ะ
กลัวไม่หาย
<laughs> แต่ก็ทุกคนก็อยู่ด้วยกัน
มีเรื่องน่ารักน่ารักหรือเรื่องตลกตลกของพี่โน่เล่าให้ฟังไหม
ในทริปไหม
เออ
ก็น่าจะเป็น แย่งกันเลี้ยงข้าวมั้งคะ คือเขา
แยกกันจ่าย
ยังไง feel ไหน feel ไหนเล่าให้ฟัง
คือเขาก็อยากดูแลทุกคนอะไรเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูก็พาครอบครัวหนูมานะ
อ่า
หนูขอดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะน่ารักดี
แล้วสุดท้ายตกลงกันยังไงอะลูก
ใครจ่ายเยอะกว่า
ไม่รู้เลยค่ะ
คือสลับกันจ่ายไปเลยหรือตกลงกันไงหรือว่าก็แย่งกันทุกมื้อ
ก็แล้วแต่ก็แย่งกันไปเรื่อยๆใครชนะมื้อนั้นก็ได้จ่าย <chuckles>
วิธีการชนะคือยังไงเป่ายิงฉุบ
จุดตัดสินมันอยู่ตรงไหนลูก
ก็จุดตัดสินก็คือ
ใครยื่นบัตรก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ยื่นบัตรก่อน
ใช่ค่ะอะไรประมาณนั้นนะใครเร็วกว่าคนนั้นก็จ่ายเลย
ตัดบัตรใครก่อนคนนั้นก็ชนะ
เออ เออมีขิงกันไหมครับแบบว่าให้ฉันหนูก่อนพี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มีสกัดดาวรุ่งไหมครับสกัดหรือว่า
ไม่มีนะคะก็เราก็ทำตัวเนียนๆถ้ามาปุ๊บเราก็ยื่นเลย แบบตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยจบ
เออ ทำไมไม่ตกลงกันสลับกันจ่ายคนละมื้อ
อืม
ถามเขา
ก็เหรอ
ถามเขาถามเขา
อ่ะเถียงกันเองเหรอ เออก็ไม่ตกลงจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะเราแค่อยากดูแลครอบครัวของเรากันทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรตลกดีค่ะ
จริงๆนิสัยมันเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะณิชาแบบชอบแยกกันจ่ายแยกกัน
มี
support อะไรเงี้ย
ใช่คือพี่โน่เขาก็อยากดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยๆกันบ้าง
ถามชื่อทริปหน่อยครอบครัวหมาป่ากับสล็อตคืออะไร
ใช่ก็ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครอบครัวหนูทุกคนนะคะเป็นคนทำอะไรช้ามากๆทุกคนคือช้าเดินช้า
ช้า
เป็นสล็อต
slow life แล้วคือพอไปถึงที่โน่นนะคะเวลาเราเดินไปไหนเอาจริงๆภาพที่ทุกคนเห็นนะที่หนูเดินกับพี่โน่ตลอดอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดค่ะ
อ่า
ภาพที่เห็นคือพี่โน่กับแม่พี่โน่น้องสาวพี่โน่เดินเร็วมาก
อ่า
แล้วพวกหนูก็คือแบบเดินคุยไปกินไป <laughs> ก็แล้วเขาอ่ะเดินเร็วมากเขาต้องคอยหันกลับมามองแบบ
สายชิล มายัง
มายังยังไม่มามายังยังไม่มาหนูก็เลยแบบเออมันก็มาเหมือนหมาป่ากับสล็อตเลยอ่ะที่แบบหมาป่ามันก็เร็วมากอะไรเงี้ยแต่สล็อตก็คือแบบ
อ่า
ชิลช้า อะไรอย่างเงี้ย
ตีกันไหมตีไหมเขาแบบว่าแบบเร็วๆหน่อย
ไม่มีค่ะไม่มีก็เป็นทริปแบบตามใจตัวเองทุกคน
ติดใจไหมคะสองครอบครัวได้ไปเที่ยวด้วยกันสนุกสนานแบบน่าจะต้องมีทริปหน้าแล้ว
ติดใจค่ะมีความสุขค่ะมีความสุขที่เห็นแม่เห็นน้องมีความสุขแบบ happy
พี่โน่มีอะไรของขวัญได้ไหมคะซื้อพี่โน่หรืออะไรอย่างงี้ไหม
มีค่ะมี
เป็น
ไม่บอก <laughs> ก็เป็นของแบบเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เจอในร้านน่ารักๆก็ซื้อให้
บอกก่อนไหมว่าจะซื้อหรือแบบซื้อเรามาให้เลย
หรือว่าเราเอ้ยอันนี้น่ารัก
ใช่ก็เดินเลือกอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะใช่
ทริปต่อไปมายังคะ
ยังค่ะ ขอทำงานก่อนค่ะอยากทำงานตอนนี้พักเต็มที่ค่ะ
หาเงินก่อนเนาะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ